เฮโยสวัสดีครับอยู่ผม DEMAXDEMON XPLAN นะแล้ววันนี้อยู่เกม มายคราฟเอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งผมจะเริ่มต้นใหม่เลยเนื่องจากผมตายแล้วพอหาโลกออกจากบ้านไม่ได้ คือ หา เอ็น พี ซี ไม่ได้เพราะว่ามีหมีขวางทางเราอยู่ ผมก็เลยจะไปหาเฮ้ยหมู่บ้าน แป๊บเดียวเจอเลย ใหญ่ซะด้วย ไปเจอหมู่บ้านเฉยเลยครับท่านผู้ชม กำลังจะบอกว่าจะตามหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่เลย เจอด้วยอยู่ใกล้มาก ซีดนี้ ไอ้ล็อกกระเลมก็มีเงินเหรอ ป้องกันนะว่าให้นะ ทางตรงเหรอ มาพอนะ หมู่บ้านไปทางอ๋อไปทางโค้งตรงนี้นิดนึง แต่ของมันต้องอยู่ที่ส่วนกลางก่อน แต่ของเราต้องอยู่ที่ส่วนกลาง นี่ของขนมปัง เล็ก เหล็ก เฮ้ย สร้างประตู Nether ได้ไหมพอไหม พอไหมว่าประตู Nether น่าจะไม่พอนะจะห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้ไม่พอไม่พอ เราต้องเก็บของมาไว้ที่ส่วนกลางก่อน ส่วนกลางเราคือส่วนกลาง ฟาร์มเหรอ ไม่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 ออก ไม่ให้ออกปิดไม่เลยไม่ให้ออก เออข้าวสามารถเราสามารถทุบเอาข้าวได้แต่เราได้ขโมยของที่นี่หรอก นี่ก็ฟาร์มสัตว์ เฮ้ยขอลองเทรดเจ้าตรงนี้ดิ เทรดไม่ได้ดีแล้วควรเทรดแล้วก็มันก็จะมี สายหัวอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ใน มือถือไม่มีนะครับท่านผู้ชมมันไม่มีระบบนั้น ชาวนาวิบวับวิบวับชาวชาวนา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  เราต้องเก็บของไว้ที่ส่วนกลางก่อน ส่วนกลาง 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 ส่วนกลางเราคือส่วนกลาง เดี๋ยวขอเอาเตียงก่อน เตียงจาก สัตว์ ที่อยู่ในคอก ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีนะนะครับท่านผู้ชมไม่มีนะต่อไปแกะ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  แกะเราเราจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้โอ้โหสร้างดาบได้ แกะสีดำตัวเดียวพอทำอะไรได้แกะนี้ตัวหนึ่ง เอามาเอาเอาขนมาเอาขนมา เรียบร้อยในหนึ่งขนสีดำไม่เอาหรอกเอาสีขาวสีขาวง่ายสุด
มาดิก็อู้กับแผล
ถ่ายคลิปอยู่ เออต่อไปนะเราต้องหา
มันก็บอกรหัสเขาน่ะเขาโทรไปถาม
ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเราต้องหา
รหัสสองแปด แล้วเขาจะไปสั่ง
เราต้องหา หมู
สั่งของจะต้องจดเนาะ
เราต้องหาแกะนะแกะ
เดี๋ยวต้องเตรียมพร้อมไปให้ทางบล้อมันคนเขาหมดไหน
อ่าแกะตัวสองที่เจ้าตัวเจอค่ะ
ระวัง
แล้วแกะตัวที่สาม เอาไม้ก่อน ตึ้งตัดไม้มาก่อนทำ อันนี้มานะครับปุ้งเรียบร้อยสี่ต่อไปเราก็ต้องการ เราต้องการ เราต้องการขนแกะนะครับท่านผู้ชม นี่คุยอย่างหน้ากล้องนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ลงก็คุยกับตัวเองจริงแหละ <laughs> เฮ้ยขนแกะขนแกะขนแกะ เฮ้ยทีนี้เราสามารถ โอ้ดีดีดี ขนแกะอยู่ไหนนะครับท่านผู้ชมเราเราจะหาขนแกะ แล้วเราเลี้ยงต้องปกป้องบ้านเมืองนี้ด้วยนะ ว่าเราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อปักไฟก่อน ขนแกะอยู่ไหนครับท่านผู้ชม กำลังหาแกะอยู่ แปะเอ้ยมันแพ้หรือเปล่าแปะน่ะ เกลือแกะหรือเปล่ามาลองนี้หรือเปล่า อยู่ไหนอะแกะ แกะจ๋า ไม่ใช่นะนะไก่ มีแมวด้วยแมวน่ารักน่ารักน่ารัก แกะหาแกะก่อนนะครับท่านผู้ชม นายมาอยู่เดินทางนี้ทำไม นายออกมาเดินนอกหมู่บ้านเนี่ยนะ เรากำลังจะหาแกะนะแกะหายากมากนี่ทุ่งดอกทานตะวัน เราดูทุ่งดอกทานตะวันด้วยโหดอกทานตะวันอย่างเยอะ เราต้องการแกะนั่นไงแกะเรียบร้อยเราทำเตียงได้ละ หุ เดินสิ เฮ้ยเฮ้ยถึงจะไม่ได้เนื้อก็ไม่เป็นไร ครับ เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน ปะดาปะดาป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 า ไปหาไม้กันเลยดีกว่า ครับโต๊ะครับก่อนลืมไปเลยว่าต้องครับโต๊ะครับ ต้นนี้นี่แหละ ต้นที่อยู่หน้าเรานี่แหละ ต้น เอ่อต้นต้นเบิร์ชต้นอะไรนะต้นต้นต้นอะไรไม่รู้แหละ ต้นไม้พันธุ์อะไรไม่รู้ จำไม่ได้ว่าพันธุ์อะไร ต้นไม้ไม้ไม้อะไรขาวๆไม่รู้ นี่เตียง เอาทำนี้ตัดได้ก็ไม่ทำ แล้วสองสาม ปะดาปะดาปะปะปะเรามีเตาเผาเรียบร้อยแล้วในหมู่บ้านไง เฮ้ยเอาดอกทานตะวันมาย้อมสี หรืองั้นก็เอาเตียงมาย้อมมั่งเลย นี่เตียงสีเหลืองฮ่าฮ่า เฮ้ยเตียงสีเหลือง เดี๋ยวเราไปครับเดี๋ยว เราต้องการแบบคราฟมาก่อน เดี๋ยวเราต้องไปทำทอสนะทำทอสใช่ทำทอสคบเพลิงไงล่ะ ทำคบเพลิงกันเลยดีกว่า เราต้องมี นี่ สิบเก้าอันล่ะเราตัดไม้มา มาตัดไป ปึ๊บ ไปอย่างช้าเลย ใช้มือตัดไม้อย่างช้านี่ ตะดาตะดาปะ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  ปะดาปะดาปะปะปะดี เอาไปเผาที่ เตาเผาของส่วนกลางกันเลยดีกว่า เตาเผาส่วนกลางที่นี่ ไม่ส่วนรวมมากกว่าส่วนรวมไม่ใช่ของส่วนรวม อ่าโอเคเอานี้เอาไว้ข้างในด้านนี้แล้วก็เอานี้เอาไว้ตรงนี้ ไม่ใช่เหรอ โอ้โหอย่างนี้โอเคเต็มผ่านห้าอันแค่นั้นเอง เราไปตัดไม้กันก่อน จะมืดแล้วเนี่ย ตัดไม้ก็ห้ามือตัดไม้ เริ่มต้นใหม่ว้าว ซีดนี้โอ้สุ่มซีดมั่วๆดันเจอหมู่บ้าน อยู่หมู่บ้านอย่างเร็วนะ ถึงเวลานอนกันเลยดีกว่า Sleep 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 at night เดี๋ยวเราห่างจากที่นี่ เฮ้ยเตียงกูเตียงฉันเตียงฉัน เอาหาจะเฮ้ยจะออกมาออกมาเดินเล่นตอนคืนทำไม เฮ้ยปุ่มไม่มี ออกมาแล้ว เออมันอ๋อรู้สึกว่ามันหลับนานปกตินะ มันบั๊กแหละ ปะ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  ไปเข้าเตาเผาของส่วนกลางเอ้ยไม่ใช่ของส่วนรวมไม่ใช่ส่วนรวม ส่วนกลางนะมันไม่เอาดีกว่า คนใช้ได้ในหมู่บ้านนี้ เตาเผาของส่วนรวม หยิบมานิดนึงแล้ว มาทำสติ๊กเฉยๆ สติ๊กปุ๊บ ได้แค่ยี่สิบอันเอง ปะดาปะดาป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 า ใส่ไปแล้วแล้วครับต่อ ออกมาอีกนิดนึงออกมาชิ้นสองชิ้น มาทำสติ๊กกัน นี่ พอดีเลย เป็นสีอัน เอาปักก่อน ทางนี้ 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 ทางไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ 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 ปักไป ปักทอดไป ทางนี้ ไฟพระราชทาน ไฟพระราชทาน นี่คือไฟพระราชทาน ปะดาปะดาปะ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 ดาปะดา เพราะเรายิ่งน้อยอยู่ ใช้เปลืองไม่ได้ เอาส่วนกลาง ภารกิจครั้งนี้เราก็คือทำ ปักท็อตในทั่วหมู่บ้านใช่ ปักไว้เลยแหละ มาแล้วครับท่านผู้ชมหาไม้ตัดก่อน ไปทำสติ๊กก่อนสติ๊กเราน่าจะไม่พอนะ สติ๊กเราน่าจะไม่พอตอนนี้ก็ถึงเวลาเที่ยงในเกมแล้ว ตัดไปตัดนี่ นี่นะครับตัดไปที่เรียบร้อย เผา ปักส่วนปักส่วนนี้ก่อน ไปปักศูนย์ตรงนั้นออกตรงข้างหน้านะก่อน เอ็น พี ซี ใช่ เอ็น พี ซี ต้องหาอะไรให้ เอ็น พี ซี
เขาพยานทำไมก็บอกกินเดินบนนี้ก็
ยังมีแค่นี้ยังเหลือประชากร
กันถ้ากงอันนี้เราจะได้ก็เหมือนกัน
เราทำให้มันสว่างสุดๆแล้ว
จี้โอนก็จะนะ เอาเลย เออคือว่าโอนให้พัน เออมันจะเออหาจ่ายนี่ บอกว่าคือพันก็จะ เยี่ยมมันว่าไอ้มาจะว่าจะว่าจะได้จะได้เยอะ
ทีนี้ก็น่าจะสว่างแล้วมั้ง ปรับเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ